คือต้องเล่าก่อนว่าเพื่อนผมโทรมาว่าเฮ้ยกูอยากขายรถว่ะเพื่อน มึงบอกกูว่ามึงจะขายรถคันนี้ไปซื้อหมา
ใช่
ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wheel Addict ครับผมก็นี่นะทุกคนก็คือแบบว่าเราจะเปิดคลิปในรถยนต์บ่อยมากนะช่วงนี้ก็คืออาจจะแบบไม่ได้ขับ V4 เลยนะทุกคนก็ตอนนี้คือแบบว่ามีเพื่อนคนหนึ่งนะครับคลิปนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับแบบว่าบอกดีเลยดีป่าวะคือต้องเล่าก่อนว่า เพื่อนผมโทรมาว่าเฮ้ย กูอยากขายรถว่ะเพื่อนแบบช่วยมาดูรถกูหน่อยดีอะไรเงี้ยก็คือแบบเอ้าเราก็คิดในใจว่า เอาแล้วทำไมมึงอยากขายรถเราต้องให้กูไปดูด้วยคือยังไงจะให้กูซื้อหรือว่ายังไงก็ เดี๋ยวลองไปดูก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถอะไรแต่คือผมรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถอะไรนะทุกคนก็ต้องเล่าก่อนว่าเพื่อนคนนี้นะครับคือเป็นเพื่อนที่อยู่ในแบบว่าขับรถ Bigbike เหมือนกันแต่ซื้อรถน่าจะเป็นซื้อเพราะว่าขับจะมาขับด้วยกันแหละแต่คือไม่ค่อยได้ขับด้วยกันเลยนะทุกคนก็คือเหมือนแบบเอาง่ายๆผมไม่ได้หลอกมันให้มันซื้อนะแล้วก็ไม่ได้ขับกับมันแต่คือมันก็อยากได้ของมันเองนั่นแหละเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปถามมันเองดีกว่าว่าแบบเอ้ยมึงจะขายรถทำไมแล้วรถคันนี้ทำอะไรมาบ้างคือคลิปนี้จะไม่ได้เชิงรีวิวนะแต่ก็แบบคือจะไปดูก่อนนะว่าเราจะซื้อรถคันนี้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนช่วยผมตัดสินใจด้วยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูกัน คือสรุปมึงจะไม่ขาย
ขาย
ก็
ขายใช่ไหม
ขาย
แล้วคือมึงไม่พูดล่ะ
ให้นี่พูดแทน
ให้เชี่ยนี่พูดแทนอ่ะโอเครถคันนี้เป็นไงบ้างเพื่อน
ไม่เคยขับ เขาส่งมาให้รีวิวครับคันนี้
เอา คื อเขาจะขายรถเนี่ยมึงรีวิวให้หน่อยว่ารถคันนี้มันแบบทำอะไรมาบ้าง
ผมเป็น Expert Product ด้าน Ducati นะครับผม
อ่ะ
Ducati Monster 821 นะครับ
อ่ะ
คันนี้
อันนี้คือ821
ใช่ครับผม
อ่ะฮะปีอะไรครับเพื่อน
ปีอะไรอ่ะ
ปีอะไรอ่ะ
ปี15ครับ
เหี้ยส่งซิกตอนไหนวะส่งซิก
การสะบัดเราใส่เป็นของ Öhlins
ข้ามไปกันสะบัดเลย
ใช่ข้ามมาเลยครับข้างล่างเรายังไม่ไปลงตอนนี้การสะบัด Öhlins นะครับ
โอเค การสะบัดโอลินแท้หรือเปล่า
แท้ครับคันนี้แท้แท้แท้
แท้ไหมคุณ แท้
แท้ครับ
ดูตามันก่อนว่าใช่แท้หรือเปล่า
แท้ปะเนี่ย
แพ้ครับแพ้
แท้ใช่ไหมฮะอ๋อ อ่ะฮะแล้ว
ส่วนโช้ค
รถวิ่งกี่โลแล้วดีกว่าผมขอถามก่อนคือถ้าจะขายรถมันต้องดูเลขไมล์ใช่ไหม
คันนี้เหรอครับ ผมตีคร่าวๆน่าจะประมาณ50,000 โล
50,000 โลพ่อมึงไอสัตว์ไม่ใช่รถยนต์ไอ้เหี้ย ดูเลยเปิดเลย on ดูเลย
เปิดไม่เป็นจะเปิดเป็นที่ไหนอะ
เฮ้ยมันดูไงวะ
7,000
อันนี้คือที่มันขึ้นลบ 7,000 นี่คืออะไรครับ ฮะมันขึ้นลบ 7,000 เมื่อกี้
รูดบัตรไปตีกะหรี่คันนี้แล้วครับ
มันเป็นตอนสตาร์ท
นี่
ก็คือเหมือนถอยหลัง service ใช่ป่ะคือคันนี้
ใช่
service มาแล้ว
ใช่เรียบร้อย
เหลือตอน Desmo ใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ย
ใช่
service Desmo 30,000โล
กูจะรู้เรื่องเหี้ยแล้วเนี่ย
ใช่
ตอนนี้ก็คือไมล์ 23,000 อ่ะฮะแล้วรถปี15ทำอะไรมาบ้างการล้ม Evotech
ใช่ครับ ก็ท่อ ใช่
เคยล้มไหมรถมีล้มมีชนมีจมน้ำไหม
ไม่มีครับปีจะถูกกำแพงเดียวจอดแล้วเข็นถูกกำแพง
นี่อ๋อถูกป่ะ คือเหมือนเรียกว่าล้มแปะได้ป่ะ
ไม่แปะเข็นถูๆเลยแหละเข็นถูข้างกำแพงเลย
อ๋อคือเหมือนแบบตอนเราออกจากบ้านแล้วแบบมันโดนแต่คือไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนคันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ ไม่มีครับไม่มี
คือแล้วมีอะไรอีกครับ
แล้วก็มีท่อ
ไฮไลท์นี่คงจะเป็นท่อ
ใช่
ใช่ไหม
ท่อเทอร์มิ
เธอมีไอตอนเบิกใหม่มันเท่าไหร่วะมึงใช่ป่ะแม่งโคตรแพงเลยนะ
จำไม่ได้ใช่ใช่
คือมันเป็นแบบท่อที่อยู่คู่กับไอตัว 821
ดูคาติ ใช่
เทอร์มินะครับแล้วก็มีเกียร์โยงด้วยนี่
นิยมดูคาไบ
อ๋อดูคาไบเอสเคเครื่องก็ยังแบบซิงๆไม่เคยรื้อไม่เคยอะไรเลยไฟท้ายเห็นเป็นไฟท้ายแต่ง
ใช่ ใช่
ไฟท้ายอะไรอ่ะ
น่าจะ MMD
MD
จำ MD เออใช่ MD
ไฟท้าย MD แล้วก็ปั๊มหน้าปั๊มหลังเป็นตรงรุ่น
อิตาลีตรงรุ่น
Brembo ตรงรุ่น
ใช่
กระจกปลายแฮนด์
CRG
CRG
แอโร่
คัต ไอ้นี่เบรกนี่หว่า
เบ
เบรก Brembo
อิตาลี
อิตาลี
ได้
ก็เอ้ยของแต่งเยอะนะ
เฮ้ยไหนอยากลองฟังเสียงท่อเปล่าไป
อ่าฮะ อ่าฮะอันนี้และนี่ก้านคือก้านอะไร มันเป็นก้านเฉยๆป่ะ
ก็แบมโบ้อิตาลีเหมือนกัน
เป็นคลัตช์สาย
ใช่แล้วใส่อิตาลี
อ่าฮะ มึง กูถามนิดนึงว่าแบบว่ารถคันนี้ไหนเล่า story นิดนึงว่าแบบเอ้ยตอนรถคันนี้มันมาเนี่ยคือแบบว่ามาได้ไงคือแบบมึงไปซื้อคันนี้มาได้ไงเล่าให้ทุกคนฟังหน่อย
เพื่อนยุครับ
เพื่อนยูใช่ไหมครับคือไอ้สองตัวเหี้ยนั่นใช่ไหม
เพื่อนยุ ไอเสื้อขาวครับไอเสื้อขาว
อ๋อไอ้เสื้อขาวอ่ะฮะ
กับไอคนถือกล้อง
อ๋อกูนี่เองนะครับอ่ะฮะเล่าหน่อยว่าแบบเหตุการณ์ณวันนั้นที่แบบว่าคือมึงจะออกอะไรแล้วอยู่ดีมาได้ Ducati ได้ยังไง
จอง PCX สีแดงไปครับ
สีแดง PCX สีแดง
ไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์ผ่านเรียบร้อย
อ่ะ
เสร็จปุ๊บโทรหาเบฟเบฟเบฟรถได้แล้วนะ เบฟบอกไม่ได้นะ PCX ไม่ได้นะไอตัวนู้นไอ KTM ไอ
ไอเบฟนี่คือตัวนู้น ไอตัวนู้น
KTM
ไอ KTM เดี๋ยวเราต้องมีเรื่องเหลาหน่อยเกี่ยวกับ KTM
มี
ลงมาลำ
อ่าฮะโอเคและทีนี้คือ
<laughs>
PCX Finance ผ่านแล้วเพื่อนบอกว่า
มึงอย่าไปเอาเลยมึงเอา Ducati ดีกว่า
อ๋อคือเหมือนแบบเอ้ยต้อง
เดี๋ยวเข้าแก๊งไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวไปขับกับเพื่อนไม่ได้ PCX มันตามไม่ทัน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะก็เลยกลายเป็นว่าแบบหารถเริ่มหารถ
หารถ
อ่าฮะก็อันนี้ก็คือเป็นมือสอง
ใช่ได้มือสองมา
อ่าฮะ แล้วเราก็ไปดูกันตอนคืน
ใช่
ไฟแนนซ์เสร็จปั๊บผ่านไปรับเลย
รับเลยครับ
อ่าฮะก็
เอทักดิฟไปนะ
คันนี้ถามนิดนึงว่าแบบจะขายเท่าไหร่
อันนี้ก็
คือจริงๆมึงเรียกกูมาดูเหมือนแบบให้กูแบบมาซื้อแบบว่าแต่
ไม่
เดี๋ยวเราฝากขายให้ดีกว่า
ได้ได้ได้
อ่าฮะถ้าใครสนใจก็
ผมจะใช้แบบนี้
แบบว่าติดต่อที่มึงเลยไม่ต้องผ่านกู
ได้
อ่าฮะก็เป็นราคาที่ ทางเจ้าของคิดเองเลย
ใช่ครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
249,000ครับที่ตั้งไว้
249,000 เงินสดลดได้
ใช่ ลดได้ครับลดได้
อ่าฮะก็ลองโทรคุยกันดูเบอร์อะไรแจ้งไว้หน่อยครับ
ได้ครับ 082ครับ6654563ครับน็อตครับผม
น็อตนะครับอ่าฮะและได้ข่าวคือเหมือนอันนี้ถามนิดนึงจะขายรถนี่คือเลิกเล่นหรือว่าไง
ครับ มันก็เบื่อนะไม่มีเพื่อนขี่ด้วยนะตอนนี้
ไม่มีเพื่อนขี่แล้ว
ใช่ไอ้เบฟก็ขายหมดแล้วครับ
อ่าฮะ ขายหมดแล้ว
ใช่ใช่
มึงบอกกูว่ามึงจะขายรถคันนี้ไปซื้อหมา
ใช่
ไปซื้อหมาอะไรวะ
บูลลี่ครับบูลลี่
มันแพงไหม
อเมริกันบูลลี่ก็ใช้ได้นะครับ
เป็นแสนเงี้ยเหรอ
น่าจะเกือบราคาเท่ารถคันนี้ครับ
เอารถไปแลกหมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
แม่สุดยอดสุดยอดจริงคือ
ลองฟังเสียงหน่อยไหมครับ
อ่ะขอฟังเสียงหน่อยฟังเสียงเครื่อง
ไม่ได้ต้องให้ตัวขี่ผมมีตัวขี่ครับตัวขี่ไหม
อ่า
อ๋อนี่ตัวขี่ประจำกลุ่มเรา
อันนี้ตัวขี่ประจำกลุ่ม
อ่ะ
ขึ้นคล่อมเลยคล่อมเลย ยกขึ้นมากดปุ่มคลัตช์ กำคลัตช์ด้วยกำคลัตช์
ไอสัตว์มึงสอนเขาอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
กำคลัตช์เบิ้ลกำคลัตช์ต้องกำคลัตช์ขึ้น
เอาหน้าเอาแมสลงเอาแมสลงเอาแมสลง ยิ้มด้วย โอเคทุกคนก็เดี๋ยวแบบอยากจะเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับรถคันนี้ที่ผมแบบอยู่ด้วยนะตอนนั้นนะแบบว่าพวกแม่งก็คือเราไปออกทริปกันใช่ป่ะมันเป็น
ใช่
story ที่น่าจดจำนิดนึงแบบมันอยากเอามาเล่าขำๆอ่ะคือเล่าให้ทุกคนได้รู้ด้วยคือเราขำกันเองมันก็แบบ เล่าให้ทุกคนได้รู้ไหนมึงลองเล่าดิว่าแบบวันนั้นคือเราจะไปกินข้าวต้มปากหมา
อยุธยา
อยุธยา แล้ววันนั้นก็คือเหมือนเป็นออกทริปแบบว่าประมาณกี่คันวะ 4-5 คันนะ
5 คัน
ห้าคัน
5 คัน แล้วทีนี้ก็แต่ละคนก็ ขับคนละคัน
ถูกต้อง
มึงขับ Ducati 821 กู
ไฮเปอร์
ไฮเปอร์ไอเบฟ RC8 KTM แล้วก็มีอีกคันหนึ่งพี่โอ๊ต
KTM ดิกเซอร์
จิกเซอร์
L เซอร์
ทีนี้ พี่ในกลุ่มของเราคนหนึ่งก็พาหญิงมาหนึ่งคน ใช่ไหม
ใช่
แล้วไงต่อ
แล้วมันมีคนด้วย
มันมีคนด้วย
มันมีมาเพิ่มด้วย
รถแถม
มันมีคนนึงด้วยคือมากับผู้หญิงคนนั้นทีเนี้ยเราก็เป็นเพื่อนกับผู้หญิงคนนั้นแต่ผู้หญิงไอ้คนแรกอ่ะก็คือมากับรุ่นพี่เรา
ใช่ เป็นเพื่อนกัน ใช่
แต่เขาพาเพื่อนมาด้วยแล้วทีเนี้ยเพื่อนเขาไม่รู้จะไปซ้อนตรงไหน คือแบบจะเอาเขาไปด้วยอ่ะไม่รู้จะพาเขาไปซ้อนตรงไหนเว้ยทีนี้ก็เลยเหมือนกับว่า รถไอ้น็อตก็มีตากล้องซ้อนอยู่ใช่ไหมไอ้เต้ยซ้อนอยู่รถกู
ไอ้เต้ย
รถกูมีเปล่าวะ
มี
มีทีเนี้ยเหลือแค่คนเดียวที่ไม่มีนั่นก็คือไอ้เหี้ยนี่
ไม่มี ไอเบฟ
และไอ้เหี้ยนี่ขับอะไรรู้ไหมทุกคนขับ RC8 คือไอ้ตัว KTM อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปให้แล้วกันก็คือคันเนี้ยมันเป็นรถเหมือนแบบมันเป็นรถแข่งป่าวะ
เป็นรถแข่ง
มันเป็นรถแข่งอ่ะแล้วซึ่งมันเป็นแบบรถที่แบบเบาะหลังไม่มีเป็นแบบว่าแข็งแข็ง
เป็นอานนั่งได้เลยอ่ะพลาสติกธรรมดาเลยอ่ะ
เป็นพลาสติก
เสร็จปุ๊บแล้วทีนี้คือยังไงเขาก็แบบเราก็แบบคือตอนนั้นเราก็ปฏิเสธกันแหละว่าเฮ้ยมันซ้อนไม่ได้มันไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็อยากจะขับกันชิวๆด้วยแหละ
ใช่
เขาแบบใครๆอยากจะซ้อน KTM อยากจะซ้อน KTM เราก็แบบไอ้สัตว์ <laughs> สุดท้ายคือซ้อนเป็นไงครับซ้อน
จุกจุกไข่อะก็คือรถสปอร์ตอะมันจะแบบว่าเหมือนมันไม่มีที่ซ้อนเสร็จปุ๊บมันจะเป็นหลุมมันจะเป็นหลุมที่นั่งที่เดียวแต่ทีเนี้ยพอเวลาเขานั่งข้างบนเนี่ยพอเวลาขับเร็วๆแล้ว
จุก เอาจะลาก แล้วมันชนถัง คือผู้หญิงต้องบอกว่าซ้อนผู้หญิงซ้อนไม่เป็น
มันไม่ปลอดภัยอ่ะ ใช่คือเขาซ้อนไม่เป็นแล้วพอนั่งอยู่ข้างบนแล้วมันสูงพอเวลาวิ่งเร็วๆแล้วลมมันปะทะ
อ่า ฮะ
ก็เลยให้เขาลงมานั่งในหลุมเดียวกันก็กลายเป็นว่า จุก
เอา
จุกจุกไข่อะจุกไข่อะ
คือวันนั้นน่ะผู้หญิงไม่ได้นั่งบนอานนั้นเหรอ
ใน
คือผู้หญิงนั่งเบาะเดียวกับมึงเหรอ
นั่งในเบาะเดียว
เอ้าเหี้ย
เวลาออกตัวนั่งบนอานแต่พอเราแบบเริ่มมีความเร็วก็ต้องนั่งในหลุมเดียวกันเพราะมันล็อกไม่อยู่
อ่านี่คือตรงไหนนี่ตรงนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นอานตรงนี้
ใช่ใช่ใช่แต่ของ KTM มันจะแบบตัดตรงเลย
อานตรงนี้ KTM คือตัดตรงถ้าสมมติเปิดปุ๊บใช่ป่ะมันก็กระเด็นได้เลยไง
ไม่มีที่จับ ใช่ใช่ใช่
แต่คือเขาก็จะคะยั้นคะยออยากจะซ้อน
ใช่
เพราะอะไรไม่รู้ไปคิดเอาเอง นะครับก็เลยนะเป็นเหตุการณ์ที่ทำไมถามว่าต้องเอามาเล่าเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ขับกับมันบ่อยแล้วก็เป็นเหตุการณ์นี้แหละที่รู้สึกว่าที่แม่งตลกดี
<laughs>
ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้แล้วผมต้องบอกนิดนึงว่าวันนี้เราขาย Ducati 821 ราคา 249,000 เงินสดลดได้ลองถูกใจลองโทรมาให้เบอร์ไว้ยัง
ให้ไปแล้ว
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์มาให้ทุกคนก็เดี๋ยวฝากร้านหน่อยวันนี้เราอยู่ที่ร้านร้านเครื่องเสียง
ใช่ครับ
คือเพื่อนผมสองคนนี้ต้องบอกว่าเราโตมาแบบว่าในการทำงานเราโตมาด้วยกัน
ใช่ทำงานเกี่ยวกับรถ
แบบว่า เกี่ยวกับรถมาด้วยกันคือแบบตั้งแต่ไม่มีอะไรเลยอ่ะตั้งแต่ไม่มีรถอะไรพวกเนี้ยคือแบบก็ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นแบบว่ามอเตอร์ไซค์คันเล็กๆอะไรเงี้ยขี่เล่นด้วยกันก็คือโตมาด้วยกันจนกระทั่งแบบเพื่อนผมก็แบบ
ใช่
ทำร้านเครื่องเสียง high-end ด้วยเราเรียกว่า high-end ด้วยเพื่อน
ได้ก็ร้านของผมชื่อร้านเซลกาลาดนะครับก็ทำเกี่ยวกับเครื่องเสียงรถยนต์ลำโพง
ได้
amplifier หน้าจอ Android กล้องบันทึกเหตุการณ์ทุกอย่างครับครบวงจรครับ
มีกล้องลำโพงทุกอย่างมีหมดคือจะจูนเครื่องเสียงอะไร
ทุกอย่างมีหมดครับ ได้หมดได้หมด
มาหมด
entertainment ภายในรถมีหมด
ก็จัดงบได้ว่าลูกค้าอยากได้งบประมาณเท่าไหร่
ได้ครับได้
อ่าฮะก็
จัดงบได้
รถยนต์
รถยนต์ครับ
รถยนต์
มอเตอร์ไซค์ทำได้ไหมที่มีลำโพง
ก็ส่วนมากจะเป็นฮาร์เลย์ครับเท่าที่ทำได้
อ๋อ รถไกด์อัลต้าโอเค
ใช่ใช่ครับ
ก็ติดต่อได้ที่ไหนชื่อร้านว่าอะไรครับ
สเตลกาลาดครับติดต่อได้ทางช่องทาง Facebook ได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวผมขึ้นมาให้มีเบอร์โทรศัพท์ไหม
มีครับ 0941529303 ครับ
โอเคก็มีงบประมาณเท่าไหร่ก็ลองสอบถามได้งานดีแน่นอนคืองานสายไฟผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นหนึ่งร้านที่รู้สึกว่า ทำสายไฟเนียนมากนะครับก็ยังไงฝากไปด้วยยังไงคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบาย